ค่ะทุกคน วันนี้แคทจะมารีวิวมาม่าที่ซื้อมานะคะทุกคน อันนี้ก็คืออันแรกนะคะ ก็คือที่คุณจ๋าแบรนด์อีฟเขาบอกว่ามันอร่อยมาก วันนี้แคทก็เลยมาลองรีวิวดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมาม่ายี่ห้อนิชชินนะคะ แต่เป็นแบบแห้ง เป็นมาม่าเกาหลีอะทุกคน ก็เลยมาลองดู ก็มี2อย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นมาม่าแห้งที่ว่านะคะ ขออนุญาตคลุกก่อนแล้วเดี๋ยวมาชิมให้ทุกคนดูนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงอร่อยไหมอย่างนี้เนาะ เส้นก็คือดูน่ากินมากเลยอะทุกคน มันดูเหนียวนุ่มมากอะ แล้วเราก็มีกิมจิแล้วก็ไข่ดาวด้วยนะคะทุกคน มากินด้วยกัน เพื่อ เพิ่มโปรตีน <laughs> นี่ อุ้ยน่ากินมากเลยเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงมันเรียบร้อยแล้วทุกคน น่ากินไหม อันนี้ยังไม่ได้มิกซ์นะคะ นี่ ขออนุญาตคนก่อนค่ะทุกคน ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง กลิ่นก็คือออกเค็มๆนะคะทุกคน แต่ดูข้นมากเลยอะทุกคน อันนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ มาม่า2ตัวนี้ยังไม่เคยลองนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเทสกัน เส้นนี้ก็จะเหนียวมากเลยอะ เทสมาม่านี้ก่อน มาม่าเกาหลีเนาะ เหนียวนุ่มจังเลย เผ็ด นิดๆ หวานหน่อยๆค่ะ รสชาติคล้ายๆคาโบนาร่ารสเผ็ดทุกคน อร่อย เนื้อเส้นคือนุ่มมาก รู้สึกประทับใจกับเส้นมาก อันนี้เป็น มาม่าญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวมาเทสกัน เหมือนราเมงรสเผ็ด มีความเผ็ด แล้วก็ เค็มนิดๆค่ะ เป็นราเมงที่แบบ รสชาติแบบคนไทยกินได้อันเนี้ย คนไทยน่าจะชอบกัน โอเค งั้นเดี๋ยวแคทจะมาใส่ไข่ดาวนะคะทุกคน นี่ แล้วก็ นี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขออนุญาตกินมาม่า2อย่างนี้ก่อน แต่คิดว่าน่าจะกินคนเดียวไม่หมด ต้องให้คุณสามีมาช่วยกิน โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย